โตอีให้อีหล่านี่เด้อ
เออ
เดี๋ยวเซ็ตโตเอาใครอยู่ดอกยังว่าพอได้มีแม่ไว้เบิ่งแยงใครกว่าอยู่โตคนเดียวเนาะ
อืม แม่นเนาะอยู่คนเดียวเนี่ยโอ้ย
เพราะว่า แม่นเพราะว่าเจ็บไข้มีแม่เบิ่งก็ยังดีเออกินแล้วก็พักผ่อนเด้อล่ะเด้ออืมไปตาลิตนน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยทางแม่บุญมามื้อนี้ก็เนาะเพราะว่าตอนนั้นเฮาถามเพิ่นนะว่าสิ
โดย
อย่าน้องบ่มีมุ้ง
แม่นแม่น
ก็เลยไปซื้อมุ้งมาให้น้องเพิ่นมื้อนี้ไปซื้อมุ้งมาให้น้องเพิ่นแล้วก็ข้าวสารก็เอามาประมาณห้ากิโลเนาะสิได้บ่สองมื้อได้บ่
ได้อยู่
โอ้
อืม
ข้าวสารสองกิโลเฮาเอามาให้เพิ่นเพราะว่าไปซื้อเอาอีกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางน้องเพิ่นนอนบ่มีมุ้งจักว่ามุ้งสิใหญ่กว่าเฮือนน้อยเพิ่นบ่จักอันนี้
จังว่าเนาะม่วงหมดม่วงใหญ่ใช่ม่วงกัน
<laughs> โดยเนาะเบิ่งสิเอามาให้ทางน้องเพิ่นก่อนเด้อว่าสิ
อ่า กลางเอาครึ่งหนึงเท่านั้นเด้เนาะ
อืมโดยโดยเบิ่งสิไปเอามุ้งมาเบิ่งซะก่อนอืมเฮาก็มุ้งเฮาบ่ได้ขึ้นเทิงนำเนาะเพราะว่าเฮือนเพิ่นน้อยนะขึ้นนั่งมันก็อาจสิแคบจักหน่อยเนาะ
โดย
ก็เลยซื้อมุ้งมาให้ทางน้องเพิ่นนี่เด้ล่ะ
หลังบักใหญ่
นะลูกนี่นะเบิ่งเด้อล่ะจะว่าใหญ่กว่าอันกระต๊อบเจ้าบ่จักอืมข้าวสารลูกอ่ะ
นำเพิ่นนั่นดอก
โดยนี่ข้าวสารนี่สิ้นแห้งอะมาไว้
ใจเด้อ
โอ้ยใส่ตู้เย็นไว้เด้อสิ้นแห้งก็ได้สิ้นแห้งเนาะเฮาก็เอามาให้ทางน้องเพิ่นนำกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โดย
เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อมาพบมาพ้อกันคือเก่าคือเดิมมาพ้อกันรอบนี้ก็อยู่ที่เฮือนน้องเข็มคือเก่ามาหาน้องเข็มคือเก่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาได้มาหาเพิ่นอันตอนเช้าเนาะเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้หม้อเอ้ยอยากได้มุ้งว่าซั่นเฮาก็เลยซื้อมาให้เพิ่นพี่น้องเอาเอาซอยเหลือเบื้องต้นซะก่อนเนาะทางผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำมาว่าให้ซื้อมุ้งไปให้น้องเลยแล้วก็ซื้อสบู่ซื้อข้าวสารมานำห้ากิโลพี่น้องเอ้ยแล้วก็มีซีนแห้งแน่เนาะสิมาให้ทางน้องเข็มเพิ่นมื้อนี้ก็เป็นตาสุดูตนสงสารน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเป็นโรคหัวใจเนาะยังน้อยยังหนุ่มอยู่ก็ยังเป็นโรคหัวใจขึ้นเฮือนขึ้นนอนเทิงสูงนะแม่ก็บ่ได้ต้องนอนอยู่คนเดียวอยู่ในกระต๊อบตัวน้อยอีกอันนึงพี่น้องเอ้ยก็สงสารน้องเพิ่นสบุญก็เลยออกไปซื้อเอาข้าวสารแล้วก็ซื้อมุ้งแล้วก็ซื้อซีนแห้งแน่เพื่อสิมาให้ทางน้องเพิ่นเนาะก็ตอนนี้เฮาก็มาแต่ซื้อของแล้วพี่น้องเอ้ยก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปหาทางน้องเข็มเพิ่นอีกซะก่อนก็อาการของน้องเพิ่นก็น่าเป็นห่วงพี่น้องเอ้ยขึ้นเทิงสูงก็บ่ได้มากับคนรอคือเก่าผู้
อืม
โดยเนาะ
สบายดีพี่น้องเอ้ย
มาพ้อกันอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่เคยมาก็ได้มาเนาะว่าสิเนาะ
แม่น
โดยก็เฮาก็ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยคือรถขายโอ่งนี่แหละเนาะว่าสิแม่นมื้อเช้านี่ก็มาหลงทางตะพึดตะพือพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาบ่เคยมาเนาะตอนนี้ก็ซื้อมาแล้วแหละว่าสิใส่บุ
ไปบ่มีทางสุด แม่น
อืม
ก็เอาสิ้นแห้งแน่เนาะเฮาก็สิมาช่วยเหลือน้องเพิ่นเบื้องต้นซะก่อนพี่น้องเอ้ย
กินแห้ง ก็มีมุ้งมีหยังแหน่
ก็ แม่นเอามุ้งออกมานำบ่สิก็มีทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะให้ทางสาวบุญก็มากับเบาซีแหละมุ้ง ซื้อมุ้งมาให้น้องเพิ่นนำพี่น้องเอ้ยแล้วข้าวสาร
ข้าวเนาะ
ข้าวสารก็เอาห้ากิโลก่อนพี่น้องเอ้ยนี่
อืมพี่น้องเอ้ย
มาให้น้องเพิ่นเพื่อโอ้ห้ากิโลนี่ก็กิโลหนึ่งสิบห้าพันนี่ก็
กุ้มอยู่เพิ่นว่าวันสาสองมื้อสามมื้อ
ประมาณสองมื้อหรือสามมื้อพี่น้องครอบครัวเพิ่นก็มีผู้ใหญ่ก็สามคนเนาะ
แม่น
แล้วก็มีน้องน้อยอีกคนหนึ่งก็อาจสิได้ประมาณสองมื้อว่าสิเอ้ย
แม่น
ห้าโลนี่สิได้ประมาณสองมื้อพี่น้องเอ้ยเฮาก็เอามาก่อนมุ้งนี่ก็
ดังเขาเลยซุมื้อนี้
เจ็ดสิบห้าพัน
โอ
เพราะว่าน้องเพิ่นนอนคนเดียวเนาะก็เอาก็บ่ได้ใหญ่ปานใดประมาณหกฟุต
้ คัน คันมันคือข้อยนี่ยุงหามไปแต่โดน
แม่นตะลิตนได้พี่น้องนอนก็บ่มีมุ้งที่นอนก็บ่มีพี่น้องเอ้ยหมอนก็ผ้าก็ดำๆนอนอยู่ค่ะเฮือนซานเพิ่นก็มีอยู่แต่หากบ่แล้วเพิ่นว่าแบบว่าบ่มีฮอดประตูว่าสิเพิ่นเว้าเฮือนเพิ่นน่ะ
แม่น
เพิ่นก็อยู่บ้านดงมะแงวแล้วก็หลังคาเฮือนเพิ่นนี่ก็ เพิ่นเว้าขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะเพิ่นว่านานเมื่อหลายลางเทื่อเมื่อน่ะ มีฮอด ขี้ใช่เพิ่นว่าเพิ่นเว้าไว้สิเด้คนเข้าไปขี้สิเฮือนเพิ่นมันบ่มีประตูแต่ลิตนเพิ่นพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อที่สาวบุญเว้าแบบบ่สุภาพเนาะเพราะว่าอันนี้ก็ความจริงพี่น้องความจริงคือเพิ่นเว้าสู่ฟังนั่นแหละว่าเพิ่นบ่ได้เมื่อเรื่อยแหละเมื่อแล้วก็เห็นมี
หึ ปานนั้นเพิ่นว่า โดย เว้าเว้าตามความจริง
แบบ คือเฮาเว้าไปน่ะเนาะก็ตะลิตนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเฮือนซานก็บ่แล้วเพราะว่าทางพ่อเพิ่นก็ เป็นโรคอีหยังเพิ่นเว้านะต่อมลูกหมากบ่
ต้องลุกมา
ก็เลยต้องต้องกินยาทุกมื้อทั้งพ่อกับทั้งน้องก็กินยาทุกมื้อเพราะว่าเป็นโรคหัวใจขึ้นนอนเทิงก็บ่ได้ป้าพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปนำกันนี่แหละเอามุ้งไปให้เพิ่นกับ
ลุกมา
ข้าวสาร
โดย
เพิ่นแหละขึ้นไปติดตามเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องทางน้องเพิ่น มาฮอดแล้วป้า ป่านี่นะคักแท้นี่ เฮ้ไปเข้าไปเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ แต่ลิตนสงสารเพิ่นมาอยู่ที่ของเพิ่นก็ดียังว่าเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก็หรือว่า เพิ่นก็ดีอยู่เด้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเงินเดือนนี่แหละด้านหา ก็ ดีกว่าอยู่เฝ้าให้เพิ่นซื่อๆนี่ข้าวสารเอามาให้ทางเพิ่น
แม่นแม่น
โอ้ยดุแท้เด้มายามใดก็เสียหญ้าเนาะสบายดีเด้อ
โอ้ยสบายดีเด้
โด
อ
ยอ่ะสบายดีล่ะอืม
โดย
ยังเสียหญ้าอีกแล้วโอ้
บ่ได้อยู่บ่ได้เซาเนาะ
ดุเนาะเจ้าก็ได้ส่งสิมีเฮ็ดเพาะแท้ อืมแม่นบ่ โดยนะมาหาทางน้องเพิ่นอีกพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปทางเทิงก่อนฮ้อนแดดอะลีบัดนี้ ไปไปขึ้นเทิงเด้อ บ่คือบ่ปืดขึ้นแน่เนี่ยบ่ฮ้อนบ่กลางเว้นนี่โอ้นี่
ฮ้อนแท้เนาะ
นี่นี่แม่น ฮ้อนเด้อนี่โอ้ยเนาะ อืมๆๆๆ
อันนี้ไปลูก
โอ้ยเอาล่ะเอาไม้เหน็บใส่คอเสื้อเจ้า เจ้าบ่หาเสือกเด้มามัดไว้เวลากลางเว้นก็เอาเสือกมัดไว้
มันจั่ง
แม่นกลางเว้นมันจั่งสิเย็น
มันจั่งแจ้งแน่เนาะ เย็นแน่
โอ้อันนี้มันยังสานเอาบ่อันนี้
ชาชาน
ไผสานอันนี้
ชานอันนั้น
เจ้าบ่
บ่พระเจ้าชานไว้
อื
เป็นสระเก่าแต่กี้บ่
ม อีหล่าบ่ได้มีอันปูนอนบ่อันนี้
โดย
บ่
เจ้านอนสาดนี่ล่ะ
นี่แหละ
โอ้ปูผ้าโอ้อันนี้ผ้าห่มเจ้าบ่
โดย โดย
โอ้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 ฮ้อนเนาะล่ะเนาะโอ้อะคุณแม่เพิ่นก็ขึ้นเทิงเด้อให้คุณพ่อเฮ็ดกันไดให้ได้จะได้พลาดได้อีหล่ะ
มีขนมคันใดไข่ดอกเนาะ
<laughs> โดยแม่นแม่นป้าอ่าอีกได้เป็นจังไดเด้กินข้าวกินน้ำตอนเที่ยงแล้วบ่มื้อนี้ข้าวเที่ยงแล้วบ่ล่ะ
หาทางไม้เน็บไม้แน่ บ่ใส่เจ้าก็ได้
หึกินข้าวเที่ยงแล้วบ่โอ้ยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงอยู่
จักหน่อยจังกินว่ะ
อืมโดยโดยป้าตะแม่นฝนสิตกบ่แดดอีกแล้วบัดนี้
เละฝนจักเนาะ
แม่นแล้วฝนสิตกอีกแล้วนี่
ฝนสิตก
โดยท่านได้กินข้าวเที่ยงอยู่ติ
โดย
อืม
ยังพะยังเฮ็ดเวียกอยู่จักหน่อยจังกิน
โอ้จักหน่อยมีแนวกินนะบ่มื้อนี้ได้หยังกิน
อืมสิแกงหน่อไม้
โอ้หามาแล้ว
โดย
โอ้ไผไปหาอีหล่ะบ่
แม่นี่แหละไปหา
โอ้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดงานหนักบ่ได้เดะอันลูกสาวเจ้าเป็นโรคหัวใจนี่ต้องแบบว่าตัวใดมันหนักก็บ่อยากให้เฮ็ดเดะ
อืม
เป็น
โดย
เพราะว่าเมื่อยง่ายเดะคนอันเป็น
งานเบาเอาเนาะ
โดย
โรคหัวใจนี่
อืม
มันเจ้าให้ลูกเจ้าเฮ็ดเวียกหลายแล้วจักหน่อยน้องเพิ่นอันนั้นเด้เด้อล่ะเด้อ
โดย
กับของหนักหนึ่งเจ้าอย่าสู่ยกเด้อ
เพิ่นน่ะอยากไป
โดย
โอ้แม่นบ่
เองบ่อยากอยู่ โดย
ว่าไงก็น้องเพิ่นขยัน
อยากไป แม่นแบบว่าไปอยู่หั้นแบบว่ามันแดดกล้าแล้วก็ขึ้นนี่ล่ะ
อืม
โดย
เจ้าไปแบบซั้นมันก็มันแพ้สุขภาพเด้อีกอย่างเพิ่นเป็นโรคหัวใจหั้นนะ
แม่น
อืมเฮ้ยให้อยู่ก็บ่อยู่คันมื้อใดไปได้แล้วอยากไปโลด
โอ้
อืม
มื้อนี้บ่ได้ไข้บ่มื้อนี้ส่วงแล้ว
ไข้
ไข้แล้วว่าสิ
มื้อนี้ไข้
กินแล้วบ่ยา
กินแต่เช้าพุ่น
โอ้เจ้าฮอดเวลาแล้วเจ้าให้ลูกกินยาเดะ
อืมจักหน่อยจังเอาให้กินอีกนี่
อืมกินยาเลยอีหล่ะเด้อ
โดย
อืมกิน
โดยป๊าที่นอนก็บ่มีอันนี้นอนสาดโลด
เจ็บก็หายเลย โดย
ปูผ้าอันนั้นแหละนอนติอื
โดย
ม
มีแบบว่าเที่ยงที่นอนก็สิไคดอกเนาะ
แม่นเสื้อก็บ่มีบ่เจ้าก็อยู่
บ่
บ่
อยู่เรือนก็บ่มีเสื้อบ่เจ้าเด้ซะเจ้านอนเด้เจ้า
นอนเชื่อเชื่อนั่นเก่าตะกี้นั่นแหละ
อืม โอ
ของเก่าเพิ่นแต่กี้บ่
โดย้โดย
ของเก่าเพิ่นบ่
โดย
โอ้โดยจักมื้อใดมื้อหนึ่งเนาะอยากเมือเบิ่งเรือนเจ้าอยู่ได้เฮาก็ได้
โดย
อยู่บ้านดงมะแงวเนาะ
โดย
ถ้ามื้อใดมีโอกาสเจ้าผัดบ่มีรถเมือเนาะล่ะ
โดย
อยากให้เพิ่นพาเมือเฮือนเรือนเพิ่นก็แม่นพี่น้องก็อยากเมือเบิ่งนะเรือนซานเพิ่นเป็นจั่งใด
ว่าเรือนชานเป็นจั่งใดเนาะ
โดยอันนี้เพราะว่า อยู่นี่น่ะมันเป็นบ่อนพักบ่อนเซาหั้นนะแบบมาอาศัยเพิ่นเนาะ
แม่น
โดย
บ่ฮู้ว่าเราสิได้เมืออยู่เรือนเรามื้อใด
โดย
สมมุติว่าเพิ่นย้าจ้างก็อาจสิได้เมือแม่นบ่
โดย
หรือว่าหรือว่าแต่แต่แต่ก่อนก็เคยไปเฝ้าเรื่อยๆบ่หรือว่า
ไป ไป
อ๋อ
เคยไปอยู่ไปหาเผาบ่มีกินนี่แหละแบบ
เผาตั้งแต่ยังน้อยแหละ
บ่มีหา
ฮะ
เผาตั้งแต่ยังน้อย
แต่
เฝ้าตั้งแต่อีหล่ายังน้อยโอ
แต่น้อยๆโดยแต่น้อยส่ำน้องนี่แหละ
้ แบบว่าไปเรื่อยๆไปเฝ้า
ไป ไปเรื่อยๆโด
ให้เพิ่นตลอดเอาเงินเดือนตลอด
โดย
สิ้นเดือนมานี่เพิ่นจ่ายให้โลดบ่
โดย
สมมุติเราเบิดเงินนี่ขอเบิกล่วงหน้าเพิ่นได้บ่
ก็บ่ได้กล้าเบิกเพิ่น
โอ้
ก็
มัน
มีแต่สิ้นเดือนจั่ง
บ่กล้า
โอ้ๆๆ
ได้สิบ่
โดย
สิ้นเดือนนี่เพิ่นให้โลดเพิ่นก็บ่ได้เพิ่มบ่ได้หยังบ่มีแต่ล้านห้าเท่านั้น
โดยเพิ่นก็บ่เพิ่มกำหนด้เพิ่นส่ำนั้นเพิ่นก็บ่ได้เพิ่ม
โอ โอ้เพิ่นเพิ่นเคยมาเยี่ยมอยู่บ่
อืม มีแต่หัวหน้า
โอ้แต่ว่าเฒ่าแก่นี่บ่เคยมา
บ่เพิ่นบ่ได้สู้มาแล้วเพิ่นบ่
อืมเพิ่นเคยซื้อแนวกินแนวอยู่มาให้อยู่บ่
ก็บ่ บ่เคยเห็นเพิ่น
อ๋อ
หัวอันเฒ่าแก่นี่
มีแต่หัวหน้ามามาเยี่ยม
โดยหัวหน้าซื้ออยู่หัวหน้าลางเทื่อก็เฮิงๆเพิ่นมาเพิ่นก็ซื้อมาให้กินอยู่
อ๋อ อ๋อเป็นซี้นหมูซี้นหยังซี้บ่เพิ่นซื้ออยู่บ่อ๋อเป็นปลาอาทิตย์หนึ่งเพิ่นมาเทื่อหนึ่งแบบนี้บ่
เพราะเออเป็นปลาลางเทื่อ โดย
อืมหัวหน้านี่เป็นคนกับบ้านนี่บ่
จักว่าจักอยู่ไสบ่ได้ช่างถามเพิ่น
โอ้ โอ้ๆแต่ว่าเพิ่นก็มาเยี่ยม
โดย
หากเพิ่นก็ดีอยู่หัวหน้าก็ได้
ดีอยู่
เฒ่าแก่นี่บ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อ
บ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อ
อ๋อแบบว่าเพิ่นมีหัวหน้าคุมแล้วก็แบบว่าเวลาสิ้นเดือนแหละเพิ่นมาจ่ายให้เราแบบนี้บ่
โดย โดย โดยโดย
อืมเดือนหนึ่งเพิ่นมาจ่ายก็เต็มเป๊ะเลย
เต็ม
อืมแล้วแบบเราก็ได้ก็ไปซื้อนั่นซื้อนี่เนาะจักสิได้ส่ำใดเด้เงินเดือนล้านห้า
ซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อ
สามพันบาทหนึ่ง
อืมซื้อข้าวกินแหน่
สามพันบาท
อืม
ซื้อหลายอย่าง
ก็บ่ได้ซ้ำสามพันยังกว่าซุมื้อนี้
เนาะ ซุมื้อ แม่นซุมื้อนี้สามพันนี่มันขึ้นแล้วเดะเงินเรตเงินขึ้น
อืม
อืมก็อีตนทางอีหล่าเพิ่นนี่แหละเพิ่นแฮ่งเป็นโรคหัวใจซ้ำเนาะนางเนาะ
โดย
อืมเจ้าบ่ได้มักเจ็บหัววินหัวบ่ล่ะ
เจ็บหัวแล้วแนวนี้ฮะ
ยามนี้ก็เจ็บ
เอ้าเจ้าคือบ่ไปเอายามาให้ลูกกิน
เอาไปเอายา
ต้องให้ยาพวมกินโลดเจ็บจะได้เจ็บหลายเด้ค่ะ
ไปเอายาก่อน
โดยเอายามาให้ลูกกิน
เจ็บหัวอยู่
อย่าให้กินน้ำเย็นเด้อ
แม่ก็ยังเฮ็ดเวียกอยู่บ่ได้อันนั้น
อืมโดยเนาะตาลิตนน้องเพิ่นแท้เด้บัดนี้
ก็แต่ส่ำนี้เนาะ
โดยมันยังปลั๊กไฟมีพัดลมบ่ล่ะ
บ่
คือดึงปลั๊กไฟมานี่จ้ะ
ใต้ไฟ
โอ้เจ้าไต้นอนบ่กลางคืนโอ้ยบ่ได้ปิดบ่ล่ะ
โดย บ่
ว่าเจ้าบ่เหลื่อมตาบ่อีหล่ะ
ก็เหลื่อม
ผ้าขังเอาบ่ลูก
บ่มีผ้า
โอ้เปิดไฟนอนเลยนี่
โดย
เจ้าก็บ่เฮ็ดสีบังๆเสานี่นอนบ่แย่ตานอนหลับอยู่บ่อีหล่ะนอนผู้เดียวนี่
หลับแลสิ้นแหละ
อ๋อเจ้านอนอยู่นี่แต่ได้จักเดือนค่ะเพิ่นปลุกให้เจ้านี่
ได้เดือนเดียว
ได้เดือนเดียวโอ
โดย
้
เว้าง่ายก็อยู่ล้นเนาะซิน
แบบว่าน้องเพิ่นขึ้นเทิงบ่ได้เด้
แม่น
แต่ลิตนบัดขึ้นบ่ได้ขึ้นใกล้เลยบ่ซุมื้อนี้
บ่
โอ้บ่กล้าขึ้นเลยคันขึ้นนี่มันวูบวูบแล้วบ่นาง
โดย
โอ้ยสร้างว่าอะเดบัดนี้ เป็นตาสงสารพี่น้องเอ้ยอืมเคยไปหาหมอหมอเพิ่นให้คลำอยู่บ่ล่ะ
ก็ให้คะลำแหละ
เพิ่นให้คลำหยังอะน่ะ
จักคะลำหยังแหน่เดะ
ลืมแล้ว
โดย
อ้าวอีหล่ากินไปมันบ่ผิดบ่ซะอือตอนนี้น้องเพิ่นปวดหัวบ่ซะให้คุณแม่เพิ่นไปเอายายาพาราบ่
โดย
สาระบ่
มีแต่
อืม
มีบ่
ยานี่ได้
โอ้สาระบ่มีบ่
บ่
เฮาก็บ่ได้ติดถุงมานำซ้ำอ๋อโดยโดยเอายาให้น้องเพิ่นกิน
อ่ากินยาละ
อืมไข้น้องไข้เจ้าก็เอาน้ำมาเช็ดโตให้อีหล่าแหน่เด้อ
โดย
เดี๋ยวเช็ดโตเอาไข้อยู่ดอกยังว่าพอได้มีแม่ไว้เบิ่งแยงไข้กว่าอยู่โตคนเดียวเนาะ
แม่นเนาะอยู่คนเดียวเนี่ยโอ้ย
เพราะว่า แม่นเพราะว่าเจ็บไข้มีแม่เบิ่งก็ยังดีเออกินแล้วก็พักผ่อนเด้อล่ะเด้ออืมไปตาลิตนน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยทางแม่บุญมามื้อนี้ก็เนาะเพราะว่าตอนนั้นเราถามเพิ่นนะว่าสิ
เจ็บหัว
โดย
อย่าน้องบ่มีมุ้ง
แม่นแม่น
ก็เลยไปซื้อมุ้งมาให้น้องเพิ่นมื้อนี้ไปซื้อมุ้งมาให้น้องเพิ่นแล้วก็ข้าวสารก็เอามาประมาณห้ากิโลเนาะสิได้บ่สองมื้อได้บ่
ได้อยู่
โอ
อื้ม
ข้าวสารสองกิโลเราเอามาให้เพิ่นเพราะว่าไปซื้อเอาอีกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางน้องเพิ่นนอนบ่มีมุ้งจักว่ามุ้งสิใหญ่กว่าเรือนน้อยเพิ่นบ่จักอันนี้
จังว่าเนาะม่วงหมดม่วงใหญ่ใช่ม่วงกัน
<laughs> โดยเนาะเบิ่งสิเอามาให้ทางน้องเพิ่นก่อนเด้อว่าสิ
อ่า กลางเอาครึ่งหนึงเท่านั้นได้เนาะ
อืมโดยโดยเบิ่งสิไปเอามุ้งมาเบิ่งซะก่อนอืมเฮาก็มุ้งเฮาบ่ได้ขึ้นเทิงนำเนาะเพราะว่าเรือนเพิ่นน้อยนะขึ้นนั่งมันก็อาจสิแคบจักหน่อยเนาะ
โดย
ก็เลยซื้อมุ้งมาให้ทางน้องเพิ่นนี่เด้ล่ะ
หลังบักใหญ่
นะลูกนี่นะเบิ่งเด้อล่ะแต่ว่าใหญ่กว่าอันกระต๊อบเจ้าบ่จักอืมข้าวสารลูกอ่ะ
นกเพิ่นนั่นดอก
โดย
ไปเด้อ
นี่ข้าวสารนี่สิ้นแห้งอะมาไว้
ขอบใจเด้อ
โดยใส่ตู้เย็นไว้เด้อสิ้นแห้งก็ได้สิ้นแห้งเนาะเฮาก็เอามาให้ทางน้องเพิ่นนำทางมุ้งนี่ก็แล้วเจ้าก็กางเบิ่งเด้อมันเป็นเพราะว่าน้องนอนบ่กางมุ้งแล้วย้านน้องเป็นไข้ยุงลายได้
โดย
โดย
หรือไข้เลือดออกซุมื้อนี่
แม่นแม่นยามนี้ใช่เนาะ
ต้องกางมุ้งเด้อเวลาเฮาตื่นนอนก็กู้ไว้เด้ออีหล่ะเด้อ
โดย
เพราะว่าเจ้านอนบ่กางมุ้งนี่อันตรายมันพึ่งเทื่อๆมันมันอันเฮาจูดยานี่มันก็บ่แม่นว่ามันบ่นั่นเด้มันไม่แบบว่าพอมันพายนี่ซื่อบัดยามมันเจ้าหลับหมดแล้วมันก็เผลอมาจุบเจ้าแล้วบัดนี้
บัดยาเบิดซะเนาะมันจิตเฮานอนซะ
แม่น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 นั่นแหละอันนี้เฮาก็เอามาให้เพิ่นกลางก็ใหญ่เติบได้มุ้งก็หกฟุตพู้นแหล้วจักว่าพอดีห้องอันนี้ใครอยู่
ข้อยย้านว่ากลัวข้อยว่า
บ่ <laughs> เดี๋ยวบ่เป็นหยังจังเทื่อน้องอยากมานอนนำก็ได้หั้นนะน้องอยากมานอนนำก็ได้เฮาก็ซื้อมาให้เพิ่น
อืม มาเป็นโมเนาะ
อีตนน้องเพิ่น แล้วก็ข้าวสาร
ขอบใจหลายๆ
โดยเนาะเฮาก็บ่มีหยังสิมาฝากมาต้อนคือว่าของของเหล่านี้ก็คือว่าเป็นทางผู้ใหญ่ใจดีเด้ออยู่ทางต่างประเทศเพิ่นให้เฮาซื้อมาให้แบบว่าช่วยเหลือเบื้องต้นก็แม่นเพิ่นก็ให้เฮามาแล้วเฮาก็เลยซื้อจำอันนี้มาให้เจ้าโดยแล้วก็มีข้าวสารมีมุ้งมีซีนนี่แหละมาให้ทางน้องเพิ่นไว้ ใช้เลยล่ะเด้อ
โดย
โดยเนาะฝากทั้งอีหล่าขอบบุญขอบคุณกับแม่ฝากขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเด้อที่เพิ่นซื้อให้เฮาเด้อ
โดย
ขอมุกขอบใจละลายเด้อผู้ใหญ่ใจดีให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้อยู่ดีมีแรงสาธุ
โดยอ่ะอีหล่าเว้าเป็น
โดย
อวยพรให้เพิ่นนะลูก
บ่ลูก
บ่เป็น
ให้เจ้าเว้าว่าเออขอบบุญขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดี
เอออวยพรโลดขอมุกขอบใจเออ
ขอมุกขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่ซื้อข้าวซื้อมุ้งให้
ที่ว่าซื้อข้าวซื้อมุ้งว่าสิ ให้น้องเข็ม
เนาะ ให้อยู่ดีมีแรงเด้อ
โดยให้อยู่ดีมีแฮงให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนแล้วแหละเป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานตลอดปีตลอดไปเนาะ
โดย ให้คนทุกข์คนยากเนาะ
นี่ก็แม่นเพิ่นมองเห็นแล้วว่าเจ้านี่เพิ่นเห็นเจ้าแล้วเพิ่นก็เลยให้ทางเฮานี่ซื้อของมาให้เจ้า
โดย
โดยก็สิไว้โอกาสหน้าฟ้าใหม่พุ่นแหละเพื่อว่าเพิ่นมองเห็นอีกเนาะตอนนี้เฮาก็มาซอยซำนี้ซะก่อน
โดย
ช่วยเหลือเบื้องต้นเนาะ
โดยเฮาก็ให้ไปซะก่อนเพราะว่าเพิ่นก็หลายหม้องหลายบ่อนซอย
สาธุให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเพิ่นช่วยทั้งพวกลูกก็ได้ให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเป็น
โดย โดย
โดย
โพธิ์ชัยให้ลูกให้เต้า
โดยโดยเนาะมีแต่ทางอี
สาธุ
อืม
หล่าหั้นแหละอย่าไปทำเฮ็ดเวียกหนักหลายเพราะว่าเป็นโรคหัวใจนี่มันอันตรายเด้พี่น้องเอ้ย
แม่น ๆ
แม่นเป็นโรคหัวใจนี่อันตรายโรคหัวใจนี่เพิ่นให้คาร่ำนี่ก็อาจสิมีหลายอย่างเพิ่นบ่ให้กินพวกน้ำชาน้ำอิหยังนี่นะ
เป็นมัน
เป็นมันเป็นหยังเพิ่นเว้าอยู่บ่เพิ่นให้คาร่ำหยังบ่
โดยให้คาร่ำ
ในคลำหยังแหน่
อืมเพิ่นให้คาร่ำหยังแหน่
ให้คาร่ำเป็นของมันแล้วก็เป็นน้ำเป็นนมน่ะ
อื
อันนั้น
ม
นมเพิ่นบ่ให้กินบ่
นมจืดน่ะบ่ให้กิน
โอ้พวกน้ำชาโออิโชอิชิพวกน้ำอัดลมนี่อีหล่าจะกินเด้อลูก
โดย
เออน้ำอัดอัดลมน่ะ
เด้อ แม่นน้ำอัดลมพวกน้ำเป๊ปซี่นี่บ่ให้กินเลย
น้ำอัดลม เป๊ป เป๊ปซี่เนาะ
แม่นคันกินนี่
พวกมีแก๊ส
แม่นแม่นพวกแบบว่ากินแล้วมันสิเฮ็ดให้ดันหัวใจเจ้าเด้อกินแต่แนวกินได้ว่าซั่นซะ
โดย
กะตัวใดเฮาแบบผิดปกติก็เจ้าก็บอกลูกนำหั้นแหละ
โดย
เพราะว่ามันเป็นมาแล้วมันยากหั้นนะอีกอย่างทางน้องเพิ่นก็อายุยังน้อยเฮาก็เป็นห่วงเพิ่น
อืม อืม
มีแต่เบิ่งแยงเอากันลูกเต้าแนวใดมันหนักก็บ่ให้ลูกย่อว่าซั่นซะ
โดย
บ่ให้เฮ็ดเนาะ
แม่นแบบว่าเป็นคุน้ำคุในนี่ก็ย่อหนักหลายก็
แม่น
ผิดไดเจ้าก็เบิ่งลูกเฮาหั้นแหละลูกก็ลูกเฮาเองเนาะอีตนนี่กำลังใหญ่ขึ้นมา
เทื่อแม่บัดไปหัน
กำลังเป็นสาว
แม่
เทื่อแม่ไปหันไปนี่บัดเฮ็ดผู้เดียวนะ
โอ
อื้
บ่อีหล่ะ
ม
เออ
โดย
เด็ดขาดบ่ให้ขึ้นต้นไม้ต้นตอกเด้อวูบๆวาบๆเฮือนสูงนี่ขึ้นบ่ได้เลยเนาะ
โดย
ขึ้นบ่ได้ใดกก้ไม้บ่ได้ขึ้นดอกเมื่อยอะ
โอ อืม
ขึ้นไป
อืม
นั่นแหละบอกไว้อย่าหน่อยเห็นอันนั้นอันนี้เห็นกระปอมกระแปมขึ้นต้นไม้ว่าโอ้ยไล่กระปอมก่อนนะว่า
แล้วเมื่อย โดย เออ หลงอยู่ได้หลง หลงขึ้นอยู่
โดยอีหล่าอย่าลงขึ้นนะลูกเด้อ
โดย
อย่าขึ้นเดะ
โดยแม่นแหละ
ขึ้น
จะ
กับ
เมื่อย
วูบวาบตกเนาะ
อืม
โอ้ย
แม่นเป็นห่วงเฮาก็ได้
ขอบมกขอบใจละลายเป็นห่วงนะ
ก็มี โดยก็คือมามื้อนี้ก็เนาะโอ้โดยอันนี้ก็เป็นกระต๊อบของเพิ่น
อื ทั้งน้องนี่แม่นอนคนเดียวเนาะ
โดยนอน
น้อง
โดย
คนเดียว
ไว้ไว้ลงมานอนนะบ่แต่ละมื้อ
ยังกินนมบ่ซะ
บ่
ป๊าเจ้าก็ยั่วออกเด้อห้าปีเด้
กินนมอยู่
ยังกินนมอยู่
<laughs> โอ้เนาะยังกินนมแม่นี่นะโอ้ยเจ้าก็เซาได้แล้วมันสิ
โดย
ห้าปีเนาะ
มันสิมีน้ำมีนวลอยู่วะ <laughs> เนาะน้องหล่ะโอ้ยเนาะมื้อนี้เพิ่นก็บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกทางแม่อ้าวพ่อคือไปดนแท้
พ่อเผื่อเผื่อเราเลาะหาหันหานี่เผื่อ
โอ
อืม
มาหาอยู่หากินมาพ่อ
้ ได้มาอยู่บ่แนวกินก็ได้
ได้เทื่อเราก็เอาหน่อไม้มา
โอ
เทื่อก็หาหน่อ้ไม้หามันยังมาแหละ
โอ้เคยได้บ่เห็ดหอนก็ได้
ของอยู่ของกิน เห็ดหอนยังบ่ออก
โอ้แต่เราไปนี่เราไปบัดนี้นี่เราไปหากินหาอยู่เลย
โดยหากินเลยเทื่อก็ชะปลาชะยังใช้เบ็ด
โอ้ โอ้ไปใส่ผู้เดียวแล้วบ่
อืม
ใส่เลาะมา
อือคันบ่หาก็บ่ได้กินเนาะ
บ่หาก็บ่ได้กิน
คันสิซื้อเพิ่นบ่มีเงิน
ซื้อบ่มีเงินซื้อ้
โอ โดย
โดย
หาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเพิ่นก็ได้คันอีหล่าได้ไปก็พอได้แต่ไปหาดำนาจ้างเนาะ
โดย
เพราะว่าเฮ็ดหลายว่าตัวเองผัดเป็นโรคหัวใจ
จ้าง โดย
ก็สิอันนั้นนี่จักหน่อย
แม่นอยู่เนาะ
เคยเข้าไปบ้านอยู่บ่เจ้ากับอีหล่าเคยเมื่ออยู่บ่ขามานี่
บ่
อืม
ก็แต่มานี่แหละบ่ได้ไปไสเลย
บ่ได้ทันได้ไป
บ่
ป๊า
ประจำการแต่อยู่บ่นี้บ่
ด
โดย
โดย
บ่ได้เคยกินกระปุ้นบ่ได้เคยกินเฟอเลยบ่อีหล่ะ
บ่
บ่
โอ้เป็นตาลิ
โอ้ย
จักจักสิไปซื้อแบบใดจักสิไปแบบใด
ตนแท้ ย่างออกแต่นี่ก็ไกลเติบได้ขนาดขี่รถจักรมายังเหม่ง
เงินก็บ่มี
แม่นแม่น
ๆคันย่างนี่ก็ต้องออกไปแต่เช้าเนาะ
โดย
คันย่างต้องออกไปแต่เช้าไปหากินโอ้
ออกไปแต่เช้าพู้นแหล้ว
เจ้าก็เคยซื้อเฟอซื้อกระปุ้นมาให้ลูกกินอยู่บ่
บ่
โอ้แต่ละมื้อก็กินแต่ข้าวนี่บ่
โดย
อาหารหลักนี่คือหยังแต่ละมื้อ
แกงหน่อไม้
หน่อไม้ หน่อไม้เป็นดักโอ้ย
โอ
รัก้
ยสิเลยพี่น้องคนบ้านนอกเฮาอาหารหลักคือแกงหน่อไม้
โดย
เกือบว่าทุกมื้อบ่แกงหน่อไม้นี่
ทุกมื้อหั้นแหละ
โอ้สุเจ้าก็เอาผักขะแยงไว้ใส่
บ่ลางเทื่อก็บ่มีก็บ่ใส่
โอ
มีแต่ผักหญ้านำมื้อนี้แหละปลูกผักมะอึนี่แหละเมี่ยน
้ อ๋อเหมือดไว้
โดย
อืมปลูกผักปลูกหญ้ากินเองบ่
โดย
อืมผักบัวผักหอมปลูกอยู่บ่
ปลูกเองผักบัว
อ๋อพอได้กิน
ปลูกพอได้กิน
อ๋อหมักพริกหมักพายเด้ปลูก
โดยปลูกอยู่
โอ้ก็ยังดีเด้เพิ่นยังดู
คัน
แม่น
ปลูกผักปลูกหญ้าไว้กิน
มันปลูก
ผักก็คันปลูกใส่ดินยามนี้มันสิเปื่อยผักบัวน่ะต้องปลูกใส่ห้างไว้พอได้ใส่หั้นใส่นี่
อืม โอ้
พอได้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 
ห่าน่ะ โอ้โอ้หั้นเด้เพิ่นปลูกไว้พอได้กินนิดหน่อยหมักพริกนี่เจ้าต้องปลูกเพราะว่าเราซื้อ
โดย โดย
มันบ่ไหว
พริกเราก็กล้าเบี้ยมันนำแน่แล้วก็มีในหั้นมันเปื่อยมันฝนตกว่าหั้นแล้วมันเปื่อย
อ๋อ อ๋อโดยๆๆ
โดยโดย
กล้าเบี้ยใหม่
อืม
สิปลูกใหม่
อือๆๆๆอาศัยว่าเราซื้อข้าวซื้อน้ำก็พอแรงเนาะ
โดย
แม่น
ผักหญ้านี่เราเฮ็ดได้เฮ็ดเอา
โดย
เจ้าก็แข็งแรงอยู่ติเนาะบ่ได้มีพยาธิหยังบ่เจ้า
แข็งแรงอยู่ โดย
โอ้ก็ยังดีเท่าว่าลูกเป็นผัวเป็นบัด
โดย
แม่ก็ยังแข็งแรง
คันว่าเป็นเบิดนี่เอาอีกแล้วเนาะ
ถึงพ่อสิเป็นเลาก็ยังดุได้
แม่น
เลาก็ยังไปหากินมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
ไป ไปอะนะ
อื
บ่ได้อยู่ดอก
ม โดยขออนุญาตถามพ่อนี่บ่ได้ขี้เหล้าเมายาบ่
บ่ได้
โอ
บ่กินหยัง
้อายุจักปีผู้เป็นพ่อนี่
สี่สิบหก
โอ้ สี่สิบหกปี
โดย
เจ้าน่ะสี่สิบสอง
โดย
โอ้ เพิ่นก็ยังหนุ่มอยู่เนาะ
แม่นๆ
ลูกเต้าที่ไปเอาลูกเอาเมียนี่บ่ได้เคยมาหาบ่
เพิ่นก็เฮิงๆมา
อืมเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเอาเมียกลับบ้านนี่บ่หรือว่าอยู่ไส
เฮิงๆมา หนองบัวทองผู้ก็
อืม
สองอยู่ปากเชผู้ก็ผู้หนึ่ง
อื
โอ้ไปไกลเลยเนาะ
ม ไปไกลเนาะก็บ่ติไผก็มีครอบมีครัวเนาะเพิ่นก็มีพออยู่พอกินบ่ลูกเต้า
เพิ่นก็ผู้มีผู้บ่มี
โอ้
อืม
จักจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะเว้าง่ายๆก็ปูกุ้มปากปูปลากุ้มปากปลาเพิ่นเว้าคนซุมื้อนี้
โดย
ปากไผปากมัน
ปากไผปากมันไผก็สิเอาตัวบ่รอดว่าซั่นซะ
โดยเพิ่นก็อยู่นำแม่เฒ่าตา
โดย
โอ้โดยดีโทเจ้าก็ยังเป็นคนดุคนมันเนาะพอได้กินเฮ็ดจั่งใดมันบ่มีมีแต่หาเช้ากินค่ำดีแล้วที่ว่ายังมีบ่อนให้มาพักพอได้เงินเดือนซื้อข้าวซื้อน้ำ
นายเพิ่นนะจ้ะ
แม่น
โดย
คันถูกบ่มีเวียกเฮ็ดนี่ผู้ลางคนขี้คร้านนอนอยู่แต่เรือนแฮ่งบ่ได้กิน
ก็บ่ แม่น
อันนี้เราทุกข์เจ้ายังรู้จักมาเฝ้าพอได้เงิน
รู้จักทำมาหากินเนาะ
แม่นถึงเงินเดือนสิบ่หลายก็พอได้เลี้ยงลูก
จักหน่อย จักหน่อยเพิ่นจ้างดึงชายก็ดึงชาย
โอ้ดึงสาย
อืม
ดึงชายน้ำเด้
หยังอะน่ะอ๋อดึงไปหยังไปไปหดอ้อยบ่
ขึ้น หดอ้อยเพิ่นหั้นเด้
อ๋อ
ขึ้นหดอ้อยเพิ่นน่ะ
เออๆเพิ่นเพิ่นจ้างแนวใดดึงสายนี่
ก็ ไร่หนึ่งสิบอันสามสิบห้าบ่สามสิบเนาะสามสิบพัน
อ๋อโดยโดย
สามสิบพัน
อื
ไร่หนึ่ง
มโดย
ได้สามสิบ
โดย
โดยเนาะอืม
เพื่อสิได้แสนหนึ่ง
โดยโดย
<laughs>
ก็จั่งส่ำนี้เนาะว่าสิมื้อนี้เนาะเราก็สิขอกลับซะก่อนรบกวนเพิ่นโดนแหละแต่ว่าเราก็อยากขึ้นเลาะทางกระตุเพิ่นอยู่แต่ก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าอันนี้ก็มันเว้าง่ายๆก็เป็นบ่อนอยู่อาศัยของเราเนาะบ่แม่น
โดย แม่นแม่น
โดย
เรือนชานของเรา
โดยโดย
มาอาศัยเพิ่นก็ก็รู้อยู่ว่าต้องเป็นกระต๊อบเนาะว่าสิ
โดย
แม่นแม่น
แม่นอันนี้คือของอีหล่านี่ก็ปลูกกระต๊อบให้น้องอยู่เราก็ซื้อมุ้งมาให้แต่ว่าเรือนบ่อนเพิ่นอยู่แท้ๆหรือเรือนเข้านี่คืออยู่บ้านดงมะแงว
แม่น
แต่
โดย
แม่น
หากบ่ทันแล้วเนาะคือเจ้าเว้าหั้นแหละเนาะบ่มีประตู
โดยโดย โดย
โอ้มื้อใดมื้อหนึ่งเด้อ
โดย
พาแม่บุญมาเบิ่งเรือนเจ้าหน่อยเด้อ
ถ้ามา
โดย
โดย
หาแล้วก็สิลัดรถเมือ
โอ
อื้ ม
โดยๆเนาะแล้วเจ้ามีเบอร์โทรอยู่บ่
มีอยู่
โอ้แล้วเจ้าเอาเบอร์โทรให้ข้อยก็ได้เด้อเผื่อว่า
บางทีเราติดต่อหาเนาะ
แม่นๆเนาะเดี๋ยวสิให้ทางบ่าวสีจดเอาเบอร์โทรเพิ่นนำให้เพิ่นไปเอาโทรศัพท์มาจดเอาเบอร์โทรเพิ่นซะก่อนเราก็ได้เอาเบอร์นำเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่
โดย
เราก็มาฮอดนี้ก็มีแต่สิขอตัวกลับซะก่อนบัดนี้
ขอตัวลาไปก่อนได้บัดนี้
ไว้มีโอกาสหน้าเด้อสิแวะมาหาใหม่เด้อล่ะเด้อ
โดย
โดยเจ้าก็มีแต่
ขอบใจหลาย
โดย
โดย
โดยเนาะทางอีหล่าก็ให้มีแต่เบิ่งแยงกันไปหั้นแหละเฮ็ดให้สู้ๆต่อไปคนเรามันเลือกเกิดบ่ได้โดยเนาะจั่งใดก็มื้อใหม่เด้อล่ะเด้อสิมาเด้อ
มื้อหน้ามื้อในสิมาเยี่ยมมายามใหม่เนาะ
โดย โดยโดยโดยอืม
ขอบคุณขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่ซื้อหมูมาให้กับข้าวสาร
โด
พอได้
โดย
ย
อยู่ได้กินขอขอบมุขอบคุณหลายๆ
โ
โด
อยู่ดี
ดย
ย
มีแฮงลูกเต้า
โดยโดยเนาะเฮาก็จั่งซี้เด้ออีหล่าเด้อให้กำลังใจเด้อลูกเด้อ
โดย อ่ะจั่งใดก็สู้ต่อไปเนาะ
แนวใด แนวใดมันเมื่อยก็บ่ให้ลูกเฮ็ดหลายเด้อ
โดย
ให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเด้อไว้โอกาสหน้าสิแวะมาใหม่อะสบายดีลูก
สบาย
อ่ะ
โ
ดี
สบายดีเด้
ดยสบายดี
อโดย
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สบุญก็ได้ซื้อข้าวสารแล้วก็ซื้อมุ้งมาให้ทั้งน้องเข็มเพิ่นเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นนี่นอนบ่มีมุ้งพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือว่าที่ว่าเพิ่นปลุกให้อยู่เนาะหรือว่าเฒ่าแก่นั่นแหละพี่น้องเพิ่นมาเฝ้าสวนอ้อย อันนั้นก็เป็นตูบของทางน้องเข็มนอนคนเดียวเพราะว่าเพิ่นขึ้นเฮือนสูงนี่ขึ้นบ่ได้ เพราะว่าน้องเป็นโรคหัวใจพี่น้องเอ้ยโรคประจำตัวเนาะสำหรับคลิปนี้สบุญกสิขอขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่ไว้วางใจสบุญให้เป็นสะพานบุญให้ก็ขอบบุญขอบคุณในไลน์ให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งให้อยู่เย็นเป็นสุขเป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานตลอดปีตลอดไปเด้อสำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอบุญขอบคุณ ไปทางผู้ใหญ่ใจดีและ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของสาวบุญตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วพี่น้องพ้อกันในคลิปหน้าเนาะสบายดี